Recently we have just studied about American history ใช่ไหมซึ่งในการสอบของเด็กเด็กที่อเมริกาเนี่ย sorry, not this one เด็กที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะสอบอีตัวนี้กันนะ GRE นะเป็น social studies ที่เป็น general knowledge นะ general knowledge โดยเขาก็จะมีถามแบบเนี้ยง่ายๆ เช่น President Abraham Lincoln Emancipation Proclamation declared for อะไรเนี่ย for only these slaves, those slaves who เป็นไงก็เป็นemancipation คือปลดปล่อยเนาะปลดปล่อยโดยแบบแล้วก็สร้างเป็นคนคนนี้อับราฮัมลินคอล์นก็คนที่ทำอะไร ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนใช่ไหมนั่นแหละ นั่นคืออับราฮัมลินคอล์นลินคอล์นนะเป็นคนบอก หรือมีเรื่องเกี่ยวกับสงครามเวียดนามอย่างเงี้ย Islamic Civilization Crusade หน่อยCold War ต้องมีเนี่ยมีอะไรอีกโทมัสฮอบส์จอห์นล็อกเนี่ยเรื่องเมื่อกี้เกี่ยวกับจอห์นล็อกด้วยเนี่ยจะมีเรื่องของจอห์นล็อกอันนี้ก็ควรรู้จักเขานะแล้วก็อีริกเอริกสันเป็นเรื่องอะไรเป็นมีประเด็น dilemma dilemma ก็คือข้อขัดแย้งที่แบบคุยกันไม่จบไม่สิ้นอะ dilemma พูดได้สองในเนี่ยเรื่อง tax rate เนี่ยชอบจังเลยข้อสอบ ฉันอยากเป็นเด็ก <laughs> เด็กด้านนี้คือสังคมที่สอบมา recently เนี่ยภาษาประเทศไทยออกข้อสอบยากเพื่อ แล้วก็ถามอะไรเยอะแยะอ่ะแต่ของเขาก็เยอะ แต่เขาเห็นไหมเขาจะมีบทให้อ่านนะโอ้ยอ่ะอันนี้ answer แต่อันนี้ไม่มี ปกติมันจะมีบทให้อ่านเนี่ยอ๋อแต่ต้องเป็น constructed response question หมายความว่าอะไร เขาจะกำหนดเลยว่าในเมื่อใจความมันอ่านแบบเนี้ย เราต้องใช้กลยุทธ์อะไรในการตอบ ซึ่งมันจะต้องมีรูปแบบในการบังคับว่า ถ้าให้ข้อมูลเหล่านี้ไป แล้วคนตอบจะตอบอะไรนะเพราะว่าถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์หรืออะไรแบบนี้มันก็จะอยู่ที่รู้หรือไม่รู้เนาะแล้วก็บางทีอ่ะถามความรู้มันไม่ตอบอะไร มันไม่ช่วยอะไรนะมันก็แค่จำได้หรือเปล่านะเขาก็เลยแบบจะให้ข้อความที่แบบให้อ่านแล้วก็สกัดออกมาประมาณนั้นนะนี่เป็นลักษณะของ social science social studies in GRE นะ GRE social study โอเคอ่ะมาดูของเราต่อสิบทนี้ ไหนล่ะข้อสอบอยู่ไหน CUTEP. Okay, go, come on. Louisa May Alcott, an American author ก็คือนักเขียน best known for her children's books Little Women, Little Man, Little Men and Jo's Boys, was profoundly, profoundly คืออย่างลึกซึ้งละเอียด influenced ได้รับอิทธิพล by her family โดยครอบครัวของเธอ particularly her father พ่อของเธอด้วย โดยเฉพาะพ่อของเธอเนาะ She was the daughter of Bronson Alcott, a well-known teacher, intellectual, and free thinker who advocate abolitionism. เดี๋ยวคำนี้เดี๋ยวน่าจะเป็นคำถาม แต่ว่าลองเดาก่อนก็ได้ว่า abolitionism นี่คืออะไรนะอันนี้บอกว่าอะไร เขาเป็นBronson คือใครนะ ไม่รู้พ่อของพ่อหรือเป็นแบบครูที่มีชื่อเสียงมาก เป็นคนที่ intellectual ก็คือมีแบบมีฉลาดเนาะเป็นคนเก่งเป็นฉลาด แล้วก็ free thinker เป็นคนคิดแบบอิสระนะที่ advocate ก็คือกระตุ้นให้เกิด abolitionism นะ women's right สิทธิสตรี vegetarianism ก็คือเป็นอะไร เป็นมังสวิรัตินะ long before they were popular เป็นตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นมีชื่อเสียง He was called a man of unparalleled intellect นะไม่มีใครเทียบได้อะ parallel มันก็ขนาด intellect by his friend Ralph Waldo Emerson. Bronson Alcott instilled in his daughter his lofty and spiritual values and in return was idolized by his daughter. Louisa used her father as a model for the impractical yet serenely wise and adult father in Little Women. And with the success of this novel, she was able to provide for her family, giving her father the financial security that until then he had never experienced. โอเคอ่ะลอง อันนี้พอจะอันหลังคุณไม่ได้แปลนะเข้าใจอะไรยังไงบ้าง The passage is mainly discuss เขาพูดถึงอะไร Louisa หลักๆก็คือ Louisa แหละ ถูกไหมแต่เขาทำอะไรเนี่ยข้อ28ตอบอะไร
อืม ตอบซีอะ
คือจริงๆลุยซ่าเนาะแต่หนังสือที่เขาเขียนเนี่ย children ในที่นี้ก็คือลูกๆเนี่ย best known เด็กๆก็ได้ children her children books ก็คือหนังสือเด็กเนาะหนังสือเด็กอีกคำหนึ่งเราอาจจะเจอคำว่า juvenile เนี่ยศัพท์ยากหน่อยนะคือคำว่า juvenile เนี่ย juvenile แปลว่าอะไรอันนี้นะ มันก็คือยุวะ ยุวะก็แปลว่าผู้เยาว์หรือเด็กยุวชน juvenile หนังสือเกี่ยวกับเด็กนะเด็กอ่ะ Joe's Boys นี่คือหนังสือของเขา was profoundly influenced ได้รับอิทธิพลจากใคร จากครอบครัวของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อของเธอใช่ไหมดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของอะไรเนี่ยเขาอธิบายมาเกือบย่อหน้าเนี่ยทั้งหมดเลย ตั้งแต่บรรทัดนี้เป็นต้นไปใช่ไหมจนกระทั่งถึงไหน เนี่ยจนกระทั่งจบเลยอ่ะ
ข้อดี
เป็นเรื่องใครพ่อใช่ไหมเป็นเรื่องพ่อโอเค ดังนั้นคำตอบคือ
ข้อดีอะ
หนูตอบอะไร
ข้อดีแล้วค่ะตอบข้อดีเหรอคะ
อันไหนคือพ่อ พ่อชื่ออะไรนะ Bronson Alcott ถูกปะเนี่ยเขาพูดถึงว่ามัน influenced by her family แล้วก็ father นี่แหละชื่อว่า Bronson Alcott ดังนั้นคำตอบควรเป็น
ข้อดีอะค่ะข้อดีเหรอคะข้อดีเหรอคะครูต้อง
ไม่ได้ยิน ทำไมคุณไม่ได้ยินนะอ่ะคุณไม่ได้ยิน เออ หนูตอบไปตั้งนานแล้วใช่ไหม
หนูตอบแล้ว
Unmute เดี๋ยว Why not ไว้แป๊บหนึ่งนะ What's wrong อือฮึทำไม Why do I อืม ไม่ได้ยิน หนู unmute เองได้ไหม หรือยังไง unmute
หนู
ไปยัง
หนูพูดแล้วนะคะ
ไม่ได้ยินเลย หรือเสียง หรือหูฟังครูไม่ดีได้ยินอยู่นะ mute unmute unmute ลอง unmute ใหม่สิ
ได้ยินไหม
เอออ่ะพูดสิ
พูดแล้วค่ะ
ไม่ได้ยินเลย หรือว่าแบตอ่อนมากอย่างเงี้ยนะงั้นครูอ่ะลองพูดสิ
ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยิน What's wrong? อ่ะพูดสิ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินละ
อ๋อ
อ๋อครูไปลดเสียงอะไรเนี่ย โอเค sorry อ่ะตอบอะไรเมื่อกี้
ตอบดี
G ชัดเจนเนาะง่ายดายนะโอเคก็คืออิทธิพลของบรอนสันที่มีต่อลูกสาวนะต่อมา The passage implies that vegetarianismคืออะไร
มังสวิรัติ
Vegetarianism was more popular than เดี๋ยวไหม reason for Louisa adorable adoration for her father become popular in late period was one of reasons for Bronson unparalleled intellect ใช่เหรอ อะไร ตอบอะไรนะ
อืม
ใช้คำว่า long before they were popular แปลว่าอะไร
ข้อ C เหรอคะ
ก็คือใช่ คือยาวนานก่อนที่มันจะบูมด้วยซ้ำไปใช่ไหมก็คือการที่แบบนิยมมังสวิรัติอย่างเงี้ยนะก็ become popular in later period ในช่วงหลังต่อมาเนาะต่อมา31 In line 6 the word lofty is closest in meaning to lofty น่าจะแปลว่าอะไร His lofty institute lofty and in return was idolized by his daughter.
Choice มีว่า commonplace มีอะไรอีก high minded แล้วก็ self serving หรือ sympathetic Loft เนี่ยจริงๆ loft ตัวมันเองเนี่ยมันคือสถานที่เนาะใช่ไหมแต่พอมัน lofty มันเป็น adjective เนาะ loft ถ้า loft ก็คือการตีก็ได้ หรือว่าห้องชั้นบนโกดังก็ได้เนาะห้องเก็บของพอ lofty ปึ๊บมันรู้สึกไง มันแปลว่าสูงเด่นตระหง่านยิ่งและโสโดดเด่นเนี่ย lofty his daughter his lofty
บี
instilled instill นี่คือซาบซึ้งในความสูงส่งนะก็ควรต้องเป็น B คือ high minded เนาะจิตใจอันสูงส่งจะขอเช็คสิhigh minded นี่ high minded having strong moral principle เนี่ยมี lofty ถูกต้อง Then it can be inferred มันสามารถตีความจาก the passage from Louisa, that Louisa May Alcott used the success of Little Women to เขาใช้สิ่งนี้เพื่อที่จะทำอะไรเนี่ย success of this novel ทำอะไร She was able to provide for her family, giving her father the financial security. Financial security ก็คือแบบดูแลจนจบจนแก่ตอนเกษียณแล้วทั้งหมด Use the success of ข้อสี่
ซีเหรอ เอ้ยไม่ใช่
อืม อืมเดี๋ยวอันนี้use the success of little buy herself anything ไม่ใช่เนาะข้อสี่ give her father tangible proof of her love. Tangible แปลว่าจับต้องได้ tangible นะมันมีคำว่าจับต้องได้และจับต้องไม่ได้ก็คือ tangible กับ intangible นะ tangible.
Tangible จับต้องได้ ต่อไป
ข้อ B เหรอ
ข้อ B achieve personal financial security detach herself from her family ไม่ใช่ อันนี้คือ detach คือแยกออกมาใช่ไหมซึ่งอันนี้ต้องเป็นข้อ B นะข้อ B achieve ก็คือประสบผลสำเร็จได้รับ ซึ่งการจริงๆมันก็ personal ด้วยเนาะแม้ว่าจะครอบครัวด้วย เออ ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็ข้อนี้นะน่าจะตรงสุด ต่อไปข้อ 33 purpose วัตถุประสงค์สำคัญก็คืออะไร อธิบายว่าทำไมนักเขียนถึงมีชื่อเสียง หรือว่า describe the influence อธิบายบรรยายถึงอิทธิพลของพ่อของ
ข้อ B เหรอ
ครอบครัวต่อตอบข้อ B เนี่ยส่วนอันนี้เป็นอะไรอะ support สนับสนุน Bronson Alcott educational theory ก็คือทฤษฎีการศึกษาของตอนนี้ก็ไม่ใช่ show the success that แสดงถึงความสำเร็จว่า can be achieved by an author สามารถประสบผลสำเร็จได้ถ้าเป็นนักเขียนก็สามารถประสบผลสำเร็จได้อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เนาะตอบข้อ B ถูกต้องนะอันนี้ตอบ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะอันนี้เยอะหน่อยนิดนึงงั้นเหมือนเดิม ไม่ตัวนี้แอบวิทยาศาสตร์นิดนึงอยากเช็คเหมือนกันว่าหนูอ่านแล้วเข้าใจไหมว่าคืออะไรจริง ๆ แล้วอ่ะที่เป็นวิทยาศาสตร์อย่าเพิ่งตกใจกลัวว่า เฮ้ย มันไม่รู้เรื่องเลยศัพท์เสบอะไรทั้งหลายแหล่ให้รู้สึกอย่างนี้ว่าไอ้ตัวศัพท์หนึ่งตัวเนี่ย มันก็แทนเหมือนอะไรก็ตามที่มันคือสิ่งเนี้ย แล้วมันก็อธิบายด้วย อันเนี้ยว่ามันเท่ากับสิ่งนี้ โอเคปะเหมือนมัน is คำศัพท์มันค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเนาะไม่ค่อยตีความเท่าไหร่เนี่ยความง่ายของข้อสอบวิทยาศาสตร์คือเป็นอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองดูให้ก็5นาทีไม่ยาวมาก5นาที